เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่เอกได้มาเยือนปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นปราสาทนะฮะที่ตั้งอยู่บนปล่องภูเขาไฟที่ดับมาแล้วกว่าล้านปี และที่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของกษัตริย์เขมรโบราณ ที่ขึ้นชื่อว่าสวยปังแล้วก็โดดเด่นที่สุด และได้จำลองจักรวาลแห่งเทพไว้อย่างน่าอัศจรรย์ และแสดงถึงความเป็นยอดฝีมือของช่างศิลป์ในสมัยโบราณ และนี่คือเทพเจ้าแห่งภูเขาใหญ่ ปราสาทหินพนมรุ้ง บุรีรัมย์ และหลังจากที่พี่เอกนะครับเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเที่ยวปราสาทเมืองต่ำเนาะก็ได้แวะซื้อน้ำซื้อท่าช้อปปิ้งเล็กน้อยก็จะเดินทางต่อไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งครับซึ่งก็ห่างจากปราสาทเมืองต่ำประมาณสัก15 นาทีเท่านั้นเองครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยมันสามารถเข้าได้ทั้งสองที่เลยนะอย่าลืมเก็บตั๋วด้วยนะครับก็ขับรถมานะฮะประมาณ15 นาทีเนี่ยลานจอดมันจะมี2ลานจอดนะครับจะมีลานจอด1 2 3ไม่รู้นี่แหละแต่พี่เอกจอดลานจอด3ซึ่งลานจอด3เนี่ยจะใกล้ปราสาทหินมากที่สุดเลยก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ร้อนมาก ฉันมาทำอะไรที่นี่ แป๊บนึงนะ อุ้ย
อะไรกันเลย
ประตู ฮัลโหลเทสสวัสดีค่ะ ร้อนก็ร้อนแดดก็กลัวเที่ยวก็อยากเที่ยวโอ้ยชีวิตฉัน หลักต้องมีความต้องการหลายสิ่งหลายอย่าง <laughs> เรามาถึงกันแล้วนะครับที่ ปราสาทหินพนมรุ้งใช่ไหมเมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นมาจากปราสาทเมืองต่ำนะครับที่บอกว่า ปราสาทนั้นเป็นเกิดก่อนอันนี้คือเกิดหลัง เนาะแล้วก็มีอารยธรรมประมาณ1,000 ปีเนาะแป้งเนาะใช่ไหมเป็น <laughs> เหนื่อย แค่เดินจากรถมาฉันก็เหนื่อยแล้วนะทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ก็จะบอกว่าเป็นรากเหง้าเนาะเป็นจุดกำเนิดของ ประเทศวัฒนธรรมของประเทศไทยเลย ก็ว่าได้ถูกปะเป็นวัฒนธรรมขอมอ่ะคือถ้าปฏิเสธไม่ได้อ่ะเรากับเขมรนะพวกเดียวกัน แล้วก็เจริญเติบโตไปคนละทิศคนละทาง ใช่ไหมถึงยุคล่าอาณานิคมก็เลยโดน พี่น้องโดนแยกทางกัน
อะไรเงี้ย
นั่นเองเราได้ดูพ่อแม่ขยันทำงานพ่อแม่น่ารักก็เลย มีความสุขอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้น ก็เราจะมาดูวัฒนธรรมของปราสาทหินพนมรุ้งกัน <laughs> น้องแป้งก็ดูเหนื่อยนะจ๊ะ
เหนื่อย
ใช่ไหมเราสมควรจะพักไหมเพราะว่า
<laughs> มาถึงแล้วไปเถอะลุย
พอแป้งดูพลังงานหมดอ่ะ
ไม่หมดไม่หมด
เธอเอา boost energy ดิ boost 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 energy boost boost
<laughs> นารา
boost ใหม่ดิ boost หน่อยดิ
บูทบูท
น้องแป้งดูแบบ บ่ายสองแล้วรู้สึกต้องนอนเข้านอนหรือเปล่า
โอ้โหไม่ได้รีบขนาดนั้น
ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ มีชื่อเต็มคือกัมมอนเตรงชักคตะวนำรุ้งนะครับ ที่เป็นภาษาโบราณ ซึ่งแปลว่าเทพเจ้าแห่งพนมรุ้ง หรือเทพเจ้าแห่งภูเขาที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง ซึ่งผู้สร้างปราสาทนี้ก็คือนะครับ เจ้านเรนทราธิปเป็นโอรสของพระนางภูปตีนทรรัศมี สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 15-18 อายุประมาณเนี่ย 1,100 ปีนะครับ และผู้สร้างท่านนี้นะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 กษัตริย์ของผู้สร้างนครวัดนั่นเองครับ จะบอกว่าทางขึ้นมาปราสาทจะเข้ามาได้ 2 จุดเนาะหลักๆเลยคือมีลานจอด 3 มันจะเข้ามาด้านหลังปราสาท หรือไม่ก็ลานจอด 1 ข้างหน้าเลยอ่ะก็คือเดินขึ้นมาก็ได้แล้วแต่ถ้าช่วงไม่เทศกาลเนี่ยอย่างที่เรามาเป็นแบบค่อนข้างจะ VIP เพราะว่าคนจะน้อย <laughs> เที่ยวแบบติดแกรมนะคือเงียบๆคือมาวันธรรมดา ก็จะมีมุมถ่ายรูปที่ไม่ต้องแย่งกับใคร แล้วก็สวยนะอากาศดีเลยนะครับ ร้อนแหละแต่มันก็ร้อนอ่ะ แต่ฟ้าแจ่มใสถ่ายรูปสวย จริงๆมาพี่เอกมาครั้งแรกแต่พอเราอะอยู่บุรีรัมย์ตั้งแต่เมื่อคืนนะเนาะ เราก็จะเห็นวัฒนธรรมอย่างเงี้ยจนชินตาแล้ว เธอนึกออกใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่อะเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยอะ เพราะถ้าเราเป็นคนกรุงเทพอะจะไม่ได้ชินกับ อารยธรรมแบบนี้เลย เราจะเห็นนี่ครับ ใน Google ใน YouTube แล้วก็เขมรเอาอันเนี้ยเป็นธงชาติ <laughs> อยู่คล้ายๆกันอ่ะที่นี่นะครับก็คล้ายๆกับ ที่ปราสาทเมืองต่ำนะก็เป็นนี่เป็นไสยวนิกาย
เมืองต่ำ
ก็คือนับถือองค์พระอิศวรเป็นหลักพระอิศวรกับพระศิวะนี่คือองค์เดียวกันนะครับ ก็ สร้างเนี่ยเพื่อบูชาพระศิวะ คือแรงบันดาลใจที่กษัตริย์จะสร้างเนี่ยก็จะใช้ความเชื่อเนอะหรือ reference จากเขาไกรลาสหรือเขาพระสุเมรุ แล้วก็จะสร้าง ขนาดต่างกันในแต่ละพื้นที่ละกัน แต่ว่าอันเนี้ยกษัตริย์เป็นคนออเดอร์มา ก็จะยิ่งใหญ่ประมาณนครวัดนครธมซึ่งเอาจริงนครวัดนครจากเนี่ยก็ไม่ได้ไกลกันมาก ก็หลายๆอารยธรรมมาตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็เลยมีปราสาทเต็มและที่เป็นข้อพิพาทกันอยู่ แบ่งกันดูแบ่งกันใช้ไปคิดเยอะ แต่สวยนะ อันนี้จะใหญ่กว่าข้างล่างดูมีชีวิตชีวากว่า ถ้าใครเคยดูในสารคดีหรือดูใน YouTube อ่ะ คือจะมีวันที่พระอาทิตย์
ส่งมา15 บาท
ส่อง 15 บาน ใช่ ซึ่ง ไปหาใน Google ดูนะมันก็จะมีบอกอยู่ว่าต้องมาวันไหนแต่ดูสิ ความซับซ้อนของปราสาทเห็นไหม สวยนะ เข้ามาดูเย็นชื่นกันนะดูเย็น อ๋อเย็นนะเธอ
จริง
ทำไมเย็นน่ะ
เย็นเลยอ่ะ เย็นเลยอ่ะ
เย็นเลยอ่ะ เย็นเย็น เอาเย็นเลยอ่ะ เข้ามามันต้องร้อนใช่ไหม แต่ว่าจะมีกลิ่นค้างคาวแหละแต่เย็นนะกลิ่นเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะอันเนี้ย โอ้คนสมัยก่อนนี่ก็คือแบบบล็อกพื้นที่สุดทั้งที่ยังไม่มีวิทยาศาสตร์มีเทคโนโลยีอะไรนะแต่คนสมัยก่อนคือ the best อะ ถ้าสังเกตได้เห็นไหมจะมี detail ของการแกะสลัก detail ของการแกะสลักต่างๆ ก็จะมีความพี่ว่าปราสาทเขามีความ มีมิติมากกว่าเนาะ อันนี้นะครับก็จะเห็นเนี่ยอันนี้คือเทพนะครับหนึ่งทิศคือในเนี้ยจะมี8ทิศก็จะมีเทพที่เริ่มต้นจากการพญานาคก่อนแล้วก็ล้อมด้วยเทพต่างๆนานาซึ่งจะล้อมรอบของที่นี่เลย8ทิศถ้าเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นอย่างเงี้ยก็คือเทพนะก็ขอพรได้ใช่ไหม ตะกี้ที่เราคุยกันคือจะมีเทพล้อมองค์ศิวลึงศิวลึงนั่นคือเป็น center จะแบบคอยคุ้มครองปกปักรักษาอยู่ตรงนี้แล้วนี่ก็เป็น center ของที่นี่ เรียกบูชาพระศิวะ ถ้าไปอินเดียนะจะบอกว่า โคจะศักดิ์สิทธิ์มากวัวเนี่ยจะต้อง คนอินเดียถ้านับถือฮินดูนะเขาจะ ดูแลโควัวอย่างดีเลยนะเขาจะมีบ้านให้อยู่มีบ้านให้อยู่ดีกว่าคนเด่นนะมีการดูแลกินของดีแล้วก็คนอินเดียที่เป็นนับถือฮินดูจริงก็คือจะกินมังสวิรัติแล้วก็จะนับถือโคเป็นเทพเจ้าเลยเพราะว่าเป็นพาหนะขององค์พระศิวะ ไปก็จะมีอารยธรรมที่เกี่ยวเยอะเยอะมากจะดูแลวัวดีมากที่พี่ไปมาแล้วก็ วัวเนี่ยก็ให้กินดีแล้วก็สมัยก่อนสมัยนี้ยังมีอยู่นะ อะไรนะขี้วัว แผ่นแผ่นกลมๆเหมือนหญ้าแล้วก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงซึ่ง มันทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะถ้าเราไปเมืองที่เป็นพาราณสีอะไรเงี้ยก็จะเจอแต่ที่เนี่ยเป็นอาณาจักรขอมที่ อาจจะยังไม่ได้คือเป็นความใหญ่โตไงแต่ความ detail อะ ความสวยสีสันอะที่อินเดียเขาจะ detail ตัวของ ปราสาทน่ะจะคล้ายๆปราสาทของฮินดูถูกไหมแต่ด้วยความที่เขากว่าจะมาถึงที่เนี่ยมันก็จะมีความกลายมาเรื่อยๆจนให้เหมาะกับคนในพื้นที่ เหมาะกับอะไรบ้างเหมาะกับทรัพยากรตรงนี้เนาะศิลปะตรงนี้แต่ก็ได้มีเขาโครงดั้งเดิมของศาสนาฮินดูอยู่แล้วถ้าเกิดไปฮินดูแบบจริงๆเลยนะที่อินเดียก็จะอีกรูปแบบหนึ่งคือ จะเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะของแท้มากผ้าสวยปราสาทสวยสีสันจัดเต็ม ไม่มีการคุมธีมนึกออกไหมก็จะสีแบบ colorful เป็นความเจริญเป็นความสุขทางวัฒนธรรมแล้วก็อินเดียเนี่ยก็จะมีเทศกาลสาดสีคล้ายๆสงกรานต์บ้านเราซึ่งก็จะเล่นทั้งประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนกับเทพของเขาอ่ะก็จะมีความเคารพบูชากันแล้วก็ มีความเข้าถึงกันได้ด้วยนะแต่เวลาเขาชื่นชมบูชาพี่ไปมาน่ะพี่เคยไปทางอินเดียใต้ก็คือวัฒนธรรมที่จะเผยแพร่ไปเมืองไทยแหละไปเมืองเชนไนเนาะไปองค์บาลาจีคือก็โหเขาคือถ้าเป็นทางอินเดียใต้เนี่ยจะเป็นฮินดูจ๋าๆอินเดียกลางๆเหนือๆจะมีพุทธมีอะไรผสมบ้างถูกปะ ก็จะมีความแบบคนจะไปเขาเรียกว่าอะไรกราบไหว้บูชาแบบ เคร่งครัดอะพอสมควร รอคิวกันเป็นวันๆอะในการเข้าไปกราบไหว้บูชา แต่ถ้าเกิดในบางเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะมี เขาเรียก พระปรางแบบเนี้ยที่เป็นอารมณ์เนี้ยก็มีนะ
อืม
ที่เหมือนเป็นโบราณก็มีแต่สีสันเขาจะสวยกว่านี้เขาจะ colorful กว่าแต่อันนี้จะยิ่งใหญ่กว่าแต่ความยิ่งใหญ่ที่นี่ยิ่งใหญ่กว่านะที่นี่ยิ่งใหญ่กว่าเหมือนที่เนี่ยเจ้าเมืองของขอมาเป็นเจ้าภาพแล้วเขาก็นับถือมากที่อินเดียก็จะกระจายเป็นเจ้าเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเทพหลากหลายที่ไปแม้กระทั่งพระพิฆเนศ8ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกอะ
ฟู ฮินดู
detail ก็ไม่ได้สวย ดั้งเดิมไม่ได้สวยแต่สีสันสวยแต่ดั้งเดิมไม่ได้สวยนะแต่พอมาปัจจุบันอะพัฒนาไปไกลมากเขาไม่ได้สวยเขาอะสวยสวยสวยในโบราณแล้วนะก็เลยคิดว่าพอมา merge กันกับวัฒนธรรมที่เราเห็นวันนี้เราก็นึกถึงตอนเราไปอินเดีย ถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองมากเกินไปอะ ทั้งไทยและเขมรอะเราต้องขอบคุณอินเดีย
ใช่
เดี๋ยวเราจะไป ตะกี้เราเล่าเรื่องของอินเดียไปเนาะเรา จะไปดู ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ซึ่งมีวลีเด็ดสมัยก่อน เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปใช่ไหมเอาพระนารายณ์คืนมา วันนี้นะครับ องค์พระนารายณ์บรรทมศิลป์น่ะกลับมาแล้ว เขาเอามาคืนแล้วเนี่ยมาเยี่ยมชมด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดของทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์นี้นะครับก็คือพระนารายณ์เนี่ยก็จะทรงนอนอยู่บนพญานาคซึ่งพญานาคองค์นี้นะครับก็เป็นพญานาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาขององค์พญานาคทั้งหมดและปลายเท้าของพระนารายณ์นะครับมีพระลักษมีนะครับที่เรารู้จักเนี่ยปฏิบัติอยู่และก็มีดอกบัวนะฮะผุดออกมาจากสะดือพระนารายณ์และบนดอกบัวนั้นนะครับก็มีพระพรหมเนี่ยกำเนิดอยู่ด้วยนะครับ แต่อย่างก็ตามนะครับพนมรุ้งเนี่ยก็ยังเป็นปราสาทของไสยวนิกายบูชาองค์พระศิวะเป็นใหญ่เหนือพระนารายณ์ก็ยังมีองค์ศิวะนาฏราชซึ่งศิวะนาฏราชเนี่ยคือปางที่ทรงพลังที่สุดของพระศิวะนะครับเป็นปางที่พระศิวะเนี่ยไล่รำและก็ทุก step ของการไล่รำของพระศิวะนะมันจะมีผลต่อโลกและก็จักรวาลเมื่อพระศิวะนะครับไร่รำด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอและสวยงามนะโลกเราเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างเป็นสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับพระศิวะเนี่ยไล่รำด้วยจังหวะที่รุนแรงโลกก็จะแตกนะครับจักรวาลก็จะถูกทำลายถ้าว่ากันเข้าใจง่ายๆนะครับความเป็นอยู่ของโลกเราแล้วก็จักรวาลใบนี้ขึ้นอยู่กับ step dance ของท่านนั่นเอง หลังจากที่พี่เอกนะครับออกมาจากปราสาทประธานแล้วนะครับพี่เอกก็กำลังเดินออกมาสู่โถงบันไดนาคราชนะครับ อันนี้นะที่เราจะ ไปมาหลายๆวัดแล้วก็จะดู เลเวลของการพัฒนาของศิลปะวัฒนธรรมอะศิลปกรรมเนี่ยจากนาคถูกไหมครับจากเนี่ยอย่างพอศิลปะขอมตะกี้เห็นปะ ก็จะมี detail เยอะกว่าที่ปราสาทเมืองต่ำแบบอยู่พอสมควร จะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องมีศีรษะแล้วเริ่มสวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการสร้าง ใน ต่อไปถูกไหมในยุคต่อไปซึ่งอันเนี้ย detail ดีมากเลย detail สวยมากเมื่อเทียบกับเป็นพันๆปีที่แล้วอะถือว่า detail อะสวยสวยมากเลยนะครับแล้วก็ทุกปราสาทนะ <coughs> มีนาคก็ต้องมีน้ำ อันนี้เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์หรือปะ สวยเนาะ ขณะที่พี่เอกเนี่ยกำลังจะเดินกลับนะครับพี่เอกนะครับก็บังเอิญได้เห็นนะแล้วก็เดินผ่านระเบียงคดซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งของความเทพนะครับของช่างโบราณและบนระเบียงนะฮะก็ยังมีถ้วยชามวางเอาไว้อีกด้วย แล้วก็ จะแนะนำอีกอย่างนะก่อนที่เราจะกลับแล้ว <laughs> เริ่มร้อน คืออย่างนี้ครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยจะเป็นปราสาทที่รวบรวมศิลปะของขอมนะครับได้แทบจะสมบูรณ์มากๆแล้วก็มีอารยธรรมเป็นพันๆปีซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเราพูดกันบ้านๆนะ กรุงอยุธยากับสุโขทัยเราเนี่ยหลักร้อยนะ <laughs> แต่อันนี้คือเป็นหลักพันปีแล้วยังสมบูรณ์ขนาดเนี้ยเราก็เลย รักษาไว้อย่างดีให้คนรุ่นหลังได้ดูต่อไปแนะนำนะครับ มาเที่ยววันธรรมดาเธอจะเป็นแบบมาเที่ยวแบบติดแกรมคือเงียบสงบหรูทุกคนอยากจะ support ดูแลทุกร้านค้าอยากจะหยิบยื่นความสุขให้เราอยู่ ก่อนที่จะจากกันนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับจริงๆแล้วนะพี่เอกก็เป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวการที่เรามาวันธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นการหาความสุขเล็กๆในแบบใหม่ๆเหมือนกันก็อย่าลืมนะใช้ชีวิตเดินทางออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างที่เอกมาที่พนมรุ้งเนี่ยมาในวันธรรมดาก็เป็นประสบการณ์ที่ใหม่แล้วก็ดีแล้วได้มาสนับสนุนคนในพื้นที่ด้วยและอีกหนึ่งเรื่องนะครับถ้าชอบคลิปสไตล์พี่เอกพาไปท่องเที่ยวแบบนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอกในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย